ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สารสวนที่วันนี้ จะนำคุณผู้ชมไปชมอุทยานนาควัตร ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบล ความจริงแล้วอุทยานนาควัตรนี่เคยนำฝากท่านไปแล้วครั้งหนึ่ง นานมาแล้วนะคราวนี้ อยากจะให้ผู้ชมไป ย้อนไปชมอีกครั้งเป็นการชมในแง่ของความหลากหลายของประติมากรรม ไปดูเรื่องของ ความ เก่งกล้าสามารถ ของช่างผู้ชำนาญในเรื่องของการ สร้างรูปปั้นหรือประติมากรรม แล้วประติมากรรมในอุทยานนาควัตรนี่อยากจะเรียนท่านว่า มันเกิดจากแนวความเชื่อของผู้คน แล้วความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผสมผสาน หลาย แนวทางแห่งความเชื่อ คือเป็นความเชื่อทั้งในแง่ของศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ คละเคล้ากันกับแนวความเชื่อทางด้านของศาสนาพุทธ ซึ่งบางครั้งบางคราวอาจจะซึ่งบางรูปอาจจะไม่เกี่ยวกับศาสนาด้วย นะรวมไปถึงเรื่องของ พุทธิปีศาจก็อาจจะรวมอยู่ด้วย อันนี้ จะพูดใหม่ว่าเป็นเรื่องของพหุวัฒนธรรม เป็นเรื่องของพหุวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมที่หลากหลายของผู้คน ที่เอามารวมมาบูรณาการไว้ที่นี่ ที่อุทยานนาควัตรเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงป้ายที่ผู้สร้างท่านเขียนเอาไว้ ท่านขึ้นป้ายบอกว่าเจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าปู่ศรีสุโธ แล้วก็เจ้าย่าศรีปทุมมา เรื่องของเจ้าปู่ศรีสุโธเนี่ย ถ้าพูดถึงชื่อนี้เนี่ย ดังกระชอนไปหลายแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ไม่เฉพาะที่อุบล นู่น ที่อุดรธานี ก็มีเจ้าปู่ศรีสุโธด้วย เพราะฉะนั้นความเชื่อเกี่ยวอันนี้เนี่ย จะเรียกว่าในภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มีอยู่ทั่วไปเกี่ยวความเชื่อพวกนี้ นะนอกจากนั้น พูดถึงเจ้าปู่ศรีสุโธแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค ไปดูประติมากรรมในอุทยานนาควัตรดู พอย่างเข้าไปประตูแรกนี่ภาพทางด้านขวามือท่านจะเขียนป้ายเป็นเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา อุทยานนาควัตรอุบลราชธานีนะครับ นี่ก็ทำ ป้ายไว้ตรงนี้แล้วก็มีรูปภาพประติมากรรมซึ่งงามมากทีเดียวนะครับ ครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นอุทยานนาควัตรสัตว์โลกล้านปีนะไปดูสัตว์โลกล้านปีนะครับนะไปดูว่าหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย สัตว์โลกล้านปีเป็นพวกไดโนเสาร์นะครับที่เราได้ยินคำว่าไดโนเสาร์ต่อล้านปีนั่นแหละนะเป็นอย่างนี้นะครับก็เอาไว้สำหรับรุ่นหนูที่ไปก็อาจจะชื่นชอบนะครับด้านหลังนู่นก็เป็น ดาบทเป็นฤาษีนะ ท่านี้จะเป็นเหล่าทวยเทพนะครับเหล่าทวยเทพนะ ตรงนี้จะเป็นพุทธองค์ประทับอยู่บนบัลลังก์พญานาคนะครับซึ่งอาจจะเป็นตอนที่ พระองค์ไปประทับอยู่ที่ต้นมุจลินก็เป็นได้นะ มุจลินนี่เป็นชื่อของพญานาคนะครับนะ เราเดินเข้าไปนี่จะเห็น ภาพต่างๆเนี่ยสวยงามมากนะครับนะจริงๆแล้วเรื่องภาพเกี่ยวกับศาสนาพุทธนี่ก็มีค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างน้อยนะครับนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วภาพจะออกมาในแง่ของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพราหมณ์ที่ฮินดูนะครับนะเป็นพวกนี้ซะมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นทวยเทพ ผู้ประดิษฐ์ประจำอยู่ที่นี่นะครับ ประดิษฐานตรงนี้นะส่วนมุมทางด้านซ้ายนี่จะเป็นที่รวมของเหล่าอสูรนะครับนี่ที่เห็นนี่เป็นอสูรแล้วก็จะมีเทพอยู่ตรงกลางด้วยนะครับนะ อสูรกับเทพในความจริง อยู่กันคนละภพภูมินะแต่ว่าทีนี้เอาภาพมารวมกันเอาไว้นะครับนะบรรดา เทพนี่จะอยู่ภพภูมิหนึ่งนะครับอสูรหรือพวกยักษ์นี่ก็อยู่ภพภูมิหนึ่งนะครับนะซึ่งทวยเทพนี้เราเห็นเยอะในวรรณกรรมไทยหรือวรรณคดีไทยนะครับเรื่องของอสูรเนี่ยบางครั้งก็ได้ดูเทียบนิยายเรื่องอสูรกับทวยเทพเกิดสงครามกันอย่างที่เราได้เห็นในเรื่องของ พวกทวยเทพกวนเสือสมุทรนั่นแหละนะก็เป็นเรื่องของสงครามนะครับแต่เข้ามานี่เราจะเห็นประติมากรรมเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคนะครับนี่พญานาคนี่โดยทั่วไปก็จะมี เจ็ดเศียรถ้าเป็นส่วนใหญ่นะเป็นเจ็ดเศียรตัวที่เห็นนี่จะเป็นพวกกินรีนะครับนะอันนี้ก็เป็นเหล่ายักษ์พวกอสูรนะครับพวกอสูรน่าจะเป็นทศกัณฐ์นะที่เห็นตัวอยู่ข้างในนั่นนะครับนี่เป็นทศกัณฐ์นะครับนะเนื่องจากว่า บรรดาประติมากรรมเหล่านี้นะไม่ได้เขียนชื่อไว้นะครับนะไม่ได้เขียนชื่อไว้เลยไม่รู้ว่า เทพแต่ละองค์นั้นชื่ออะไรนะครับนะแต่ก็ดูความสวยงามกันแล้วกันนะครับดูความสวยงามนะครับดูความสวยงามนี้ก็เป็นสัตว์ในนวนิยายต่างๆที่มีรูปแบบหลากหลายซึ่งเป็นเรื่องของ แนวความคิดของนัก วาดนักปั้นนะครับนะบางครั้งบางคราวก็อาจจะเป็นตัวละครในเรื่องของรามเกียรติ์อย่างนี้นะครับ เอามาบูรณาการไว้หมดนะครับนี่อันนี้จะเป็นภาพยักษ์หรือว่าเป็น สัตว์อะไรก็ดูไม่ออกนะเป็นครึ่งยักษ์เป็นครึ่งของนกอะไรพวกนี้นะครับแต่นี่จะเป็นกินรีนะครับเนี่ยอยู่ที่ตามริมฝั่งน้ำเนี่ยครับนะอันนี้จะเป็นเรื่อง นิทานไทยก็มีเยอะนะเรื่องของกินรีนะครับนะแล้วก็ภาพกินรีนี่จะมีอยู่เยอะในวัดวาต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นแนวความคิดในเรื่องของนัก สร้างรูปปั้นอันนี้เป็นม้านะครับแต่ว่าม้าที่มีปีกนะครับ เป็นม้าที่มีปีกเป็นจินตนาการนะท่านเคารพเป็นภาพจินตนาการนะครับประติมากรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดจากแนวความคิดของผู้คนเนื่องจากมนุษย์นี่มีความคิดที่หลากหลายมากทีเดียวนะครับ คิดยังไงก็ทำภาพออกไปอย่างนั้นนะครับตามแนวความคิดนะครับนี่ก็เป็น พญานาคนะครับบางครั้งบางคราวตรงนี้อาจจะว่าเป็นนาคพิภพ ทำไมจึงเรียกนาคพิภพเนื่องจากว่าพญานาคมีเยอะ <laughs> ที่นี่นะพญานาคมีเยอะก็เลยให้เป็นพิภพของพญานาคเลยส่วนนี้จะเป็นเรื่องของศาสนาพุทธนะเป็นพุทธองค์ทรงโปรดพวกเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์นะคือโกณฑัญญะวัปปะพัทยาอาจชีมหานามะนะครับก็มีอยู่ด้วยพุทธศาสนาก็มีภาพแต่ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะเป็นฮินดูเป็นเรื่องของพราหมณ์ซะมากกว่านะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวเทพนะมีทั้ง พญานาคเจ็ดเศียร นะไอ้พวก กุมพันพวกยักษ์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับพวกกุมพันพวกเยอะนะภาพประติมากรรมที่เห็นนี่จะเป็นยักษ์เยอะ ถัดนั้นก็จะเป็นเหล่าทวยเทพเหล่าเทวดานะครับนะค่อนข้างเยอะเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับทวยเทพเทวดาเนี่ย เป็นความเชื่อที่ มีมาก่อนพุทธศาสนานะครับมันก็เลยมีเยอะนะเนื่องจากว่าพวกพราหมณ์พวกฮินดูเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมาก่อนพุทธเป็นพันปีส่วนนี้จะเป็น ที่เห็นนี่ก็เป็นอาสมของทวยเทพนะครับนะเป็นทวยเทพในฮินดูโดยตรงทีเดียวนะครับที่เห็นนั้นที่แน่ๆจะเป็นเรื่องของพระพิฆเนศนะแล้วก็เทพหลายองค์ที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นดินแดนของทวยเทพด้วยเช่นเดียวกันนะนี่เมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าทวยเทพกับพญานาคนี่มีเยอะมากทีเดียวจริงๆแล้วพญานาคก็เป็นอีกภพภูมิหนึ่งนะถ้าเราได้เห็นได้ยินส่วนนี้จะเป็นเรื่องของพญาครุฑพญาครุฑทำไมถึงมี กุมพันอยู่บนฉี่หลังพญาครุฑก็ไม่รู้เหมือนกันปกติแล้วพญาครุฑนี่จะเป็นพาหนะของนารายณ์ในศาสนาของฮินดูนะครับอันนี้เอายักษ์มาขี่บนหลังพญาครุฑก็ไม่แน่เหมือนกันเป็นเรื่อง ปฏิรูปหรือประยุกต์ของนักสร้างรูปปั้นนะ นักเขียนรูปปั้นอันนี้เป็นทวยเทพที่สวยมากทีเดียวครับเนี่ยนะนั่งมีพญานาคอยู่แผ่พังพานอยู่นะครับสวยงามมากนะคงจะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ต้นมุจลินนะแล้วก็มีพญานาคแผ่พังพานอันนี้เป็นทวยเทพแล้วก็มีพญานาคแผ่พังพานอยู่นะครับก็เป็นภาพที่สวยมากทีเดียวครับ ครับทวยเทพแต่ละ องค์แต่ละตนเนี่ยครับสวยงามทั้งนั้นครับคงเป็นลักษณะของการบูรณาการหรือเป็นการประยุกต์นะครับเอาทวยเทพมาใส่กับ นาคเอานาคเป็น มาแผ่พังพันนี่นะครับคงจะเป็นลักษณะของการประยุกต์เพื่อให้เกิดความสวยงามก็เป็นได้นะครับ แต่ว่า เทพที่มีมองเห็นน่าจะเป็นนารายณ์นะองค์นี้น่าจะเป็นนารายณ์นะครับมีสี่กรแล้วก็แต่ละกรแต่ละมือก็จะมีอาวุธครบครันนะครับคงจะเป็นเรื่องขององค์นารายณ์นะครับ ครับนี่ตอนนี้จะเดินทางกลับออกไปนะครับก็จะเห็นพญานาคนี่ เจ็ดเศียรนี่สวย สวยงามมากครับ นะเดินกลับออกมาด้านนอกนะครับนะ ครับคนที่มีความเชื่อก็จะมากราบไหว้มาบูชามาขอโชคขอชัยอะไรต่างๆนะครับนะเป็นแนวความเชื่อเรียกว่านานาจิตตังของผู้คนนะครับอันนี้ก็กลับมาที่เดิมซึ่งจะเป็นที่รวมของ มีทั้งอสูรมียักษ์มีเทพปนกันอยู่นะครับนะ เนี่ย แต่ว่าต้องยอมรับในฝีมือของคนออกแบบคนที่มาทำประติมากรรมนะครับทำเป็นรูปปั้นพวกนี้นะครับ เรียกว่าสวยงามมากครับอันนี้ก็เป็นฤาษีนะบนหัวเนี่ยจะมี เป็นเสือนะ <laughs> ฤาษีมีศีรษะเป็นเสือนะ ไม่รู้ว่า3เศียร4เศียรนะครับ อันนี้ก็เป็นฤาษีอีกตนหนึ่งนะครับสรรพนามของฤาษีก็จะใช้เป็นตนนะครับเป็นตนเหมือนกับพวกผีก็จะสรรพนามใช้เป็นตนอันนี้ก็เป็น ภาพเดิมที่ตอนแรกเราเห็นแล้วนะครับออกมาประตูด้านออกด้านนอกครับนี่ก็เป็น ภาพที่นำมาท่านผู้ชมได้รับชมนะครับถือเป็นการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ ประติมากรรมนานาแบบนะครับเป็นการเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันใครมีเวลาก็ไปแวะที่นี่นะครับ
เมื่อท่านมีโอกาสไปที่ จังหวัดอุบลถ้าอยากจะ เสริมความรู้เกี่ยวเรื่องความเชื่อที่หลากหลาย จัดได้ว่าเป็น พหุวัฒนธรรมด้านความเชื่อ <laughs> เรียกว่าพหุวัฒนธรรมด้านความเชื่อของผู้คนนะครับมันมีอย่างนี้อยู่ใน ทุกชนชาติแหละเรื่องความเชื่อที่หลากหลายนะครับนะก็ศึกษาเอาไว้เป็นความรู้นะถ้ามีโอกาสก็ไปดูไปชมนะครับที่อุทยานนาควัตร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอันนี้เอานำมาฝากท่าน <laughs> ดูจะได้เกิดความรู้ที่หลากหลายเกี่ยวเรื่องของประติมากรรมครับนี่ขอบคุณท่านที่ติดตามชมขอบคุณ
ขอบคุณ